พี่นิกนี่ดูยุ่งๆนะคะทำอะไรอยู่คะ
เอาเตรียมอุปกรณ์ไงการทดลองสำหรับวันนี้
ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้พี่จะทำงูฟองสบู่ให้ดู
งูฟองสบู่
ฟังดูแล้วน่ากลัวไหม
น่ากลัวมันหน้าตาเป็นไงคะเรายังนึกภาพไม่ออก
หน้าตาไม่เกี่ยวอะไรกับงูเลยนะที่เป็นที่มีพิษอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูออกมาเนี่ยทำไมถึงเรียกว่างูฟองสบู่
อ้าว อ้าว อ่ะยังไงคะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับพี่ก็มีกระบะที่จะใส่นะใส่น้ำแล้วก็อุปกรณ์แต่ฟองสบู่ของพี่นี่อย่างนี้นะพี่เตรียมเป็นพิเศษเลย
ค่ะ โอเค มันคืออะไรอ่ะ
พี่ก็เอาน้ำนี่นะครับ1ถ้วยแล้วก็ใส่กลีเซอรีนนะครับ1 ช้อนนะแล้วก็น้ำยา
อ่า กรีซลีน อ๋อ ล้างจาน
ล้างจานอีก2ช้อนนะครับกลีเซอรีนนี่มีไว้ทำไมรู้ไหม
อ่ะ ช่วยทำไมกำลังจะถามเลย
ก็จะทำให้ฟองสบู่เนี่ยนะครับไม่แตกง่ายไง
อ๋อ
เอาคราวนี้แต่อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำที่เราตัดท้ายออกนี่เองน้องๆก็สามารถที่จะทำได้ที่บ้านนะครับแล้วก็พี่ก็เอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมาตัด
อ๋อ ค่ะ อืม
พร้อมนะสำหรับที่จะทำงูฟองสบู่
ยังนึกภาพไม่ออกแล้วว่ามันจะออกเป็นงูยังไง
แล้วก็ยางแล้วก็ครอบแค่นี้จบแล้ว
แค่นี้เหรอคะ
จบแล้วแค่นี้เองเอานะครับ
เทลงไปในถาดเลยนะ
ทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ
อ่า
เทฟองสบู่ลงนี้นะ
เห็นพี่นิกเตรียมสีมาอย่างนี้แน่นอนต้องสร้างสีสันใช่ไหม
เอาเดี๋ยวต้องดูต้องได้ดูก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
อ่ะ
โอเคดูนะพี่แค่จุ่ม
จุ่มไปด้านที่มีผ้าครอบนะโอเคพร้อมค่ะ
ตรงนี้นี่เอง พร้อมนะ โอเคดูให้ดี
โอ้โห โอ้ยมันสูงมากๆพี่นิก
นี่นะถ้าเกิดว่าปอดเราโตกว่านี้นะลมหายใจมากกว่านี้นี่ก็เป่าได้ยาวขึ้น
<laughs> โอ้โห โหมันยังได้อยู่นะเนี่ย
เห็นไหม
อ้าวพี่ นิกแล้วสูงไปไหน
เป็นรูปงูเลยไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นไงล่ะนี่สังเกตดูสิสังเกตอะไรบ้างสังเกตเห็นอะไรปะมันเป็นรูปวงกลมเล็กๆที่ต่อกันถูกไหม
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะ เต็มไปหมดเลย ใช่
ตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เป็นวงกลม
นั่นน่ะสิคะ
ก็ทำให้มันอยู่ใกล้ชิดฟองสบู่อยู่ใกล้ชิดกันมากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วเวลาเราเป่าเนี่ยอากาศก็จะเข้าไปนะครับทำให้เกิดเป็นฟองสบู่ก็จะล้อมรอบอากาศนี้ทำให้เป็นลูกๆเป็นไงน่าสนใจใช่ไหม
อ๋อ อืม ตื่นเต้นมากๆเลย
คราวนี้นี่นะครับพี่จะทำอีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับแต่ว่า
มีอีกแบบด้วยเหรอคะ
ก็แค่เติมสีเท่านั้นเองนะครับเติมสีคราวนี้เนี่ยวิธีการก็คือว่าจุ่มผ้านะครับลงไปบนนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมสัก2จุดเป็นสีเขียว
มีตื่นเต้นกว่านี้เหรอ อืม
กับสีเหลืองนะครับตรงนี้ดูนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เป่า
อ่ะ ว้ามีสีด้วย เหนื่อย นี่
มันอยู่ได้เยอะเลยนะเป่าไปเรื่อยๆนี่ก็ออกมาอีกนะครับ
ใช่แล้ว
น้องๆก็สามารถทำเล่นได้ที่บ้านเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
ถ้าเปิดวิทยุ ยงดังขึ้นแบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วขึ้น
ไม่จริงอ่ะพี่นิกมันไม่เกี่ยวกันเลย
จริง
ไม่จริงหนูไม่เชื่อ
พี่ว่าจริง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
จริงค่ะ
วิทยุไม่ว่าขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่นะครับจะกินไฟเพิ่มขึ้นเมื่อมีการเปิดระดับเสียงให้ดังมากขึ้นเพราะภาคขยายเสียงของวิทยุต้องใช้พลังไฟฟ้าในการทำงานนะครับ มีการทดสอบพบว่าวิทยุพกพาขนาดเล็กที่เปิดระดับเสียงดังมากที่สุดจะกินไฟเพิ่มอย่างน้อย 200% เลยทีเดียวครับ